เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองถุงมือออกกำลังกายนะครับ ที่ซื้อมาใหม่จากแอป Shopee นะครับ ลองดูว่ามันจะช่วยป้องกันฝ่ามือเราด้านได้ขนาดไหนนะครับกับ การออกกำลังกายประเภทนี้นะครับ ถ้าเห็นความเห็นส่วนตัวผมก็คือน่าจะช่วยไม่ได้เยอะนะครับ เพราะว่าตัว ผมเล่นตัวนี้ก็คือส่วนที่มือผมไปกำกับตัวคานมันค่อนข้าง ใหญ่นะครับ แล้วก็จุดที่สัมผัสมันค่อนข้างบางนะครับ ก็คือเป็นผ้าบางๆนะครับ ไม่ได้หนักเท่าไหร่ ก็อาจจะช่วยได้ไม่มากเท่าไหร่ แต่ใครใช้แล้วเป็นยังไงก็ลองมาทดสอบไป เล่าสู่กันฟังนะครับ ก็คือมันอาจจะไม่ใช่ถุงมือเฉพาะงานด้านนี้นะครับ ก็ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อสิ่งนี้โดยเฉพาะนะครับ แต่วันนี้ก็ลองทดลองนะครับทำท่า hanging leg lift นะครับ ติดนิ่งนะครับ 9 วินะครับทำจำนวน 9 ครั้งนะครับ จะได้มากขนาดไหนก็ลองมาดูกันเลย เดี๋ยวเรามาต่อด้วยท่านะครับ pull up นะครับ โดยปกติจะทำอยู่ที่ประมาณ 15 ครั้งต่อเซตนะครับ แต่จะทำเว้นหลังจากทำท่า hanging leg lift นะครับ ประมาณ 1 นาทีนะครับ แต่อันนี้พยายามจะทำให้ต่อเนื่องกันนะครับ มาดูว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ